เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางของโค้งสุดท้าย แนวทางของแอดยืนและก็แอดธันวารวมไปถึงของอาจารย์เต๋างวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ใบแรกไปดูใบของแอดธันวากันนะครับ ให้ชุด 2 ตัวล่างมานะครับ 16 26 และก็ 36 มาครับ ใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของอาจารย์เต๋านะครับ ให้เด่นล่างมาเด่น 5 มานะครับ 51 53 และ 54 นะครับ ตัวเน้นจะเป็นเน้น 54 นะครับ กันนะครับ ตัวกันจะเป็น 16 มาครับ ใบต่อไปครับเป็นโค้งสุดท้ายรอบของวันที่ 10 วันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ เข้า 09 แล้วก็ 36 มาครับ รอบนี้งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์มาแล้วนะครับ ให้รูด 0 กับ 1 มานะครับ ก็จะมี 01 03 04 06 14 15 16 17 เม็ดเดียวครับ ให้ 301 มานะครับ ส่วนที่อยู่ในปากกาสีแดงนะครับ จะเป็นตัวเน้นนะครับสำหรับรอบนี้มาครับ ใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของแอดยืนนะครับร้อยบนให้เด่น 8 กับ 9 มาครับ ไปดูชุด 3 ตัวกันนะครับ 3 ตัวรอบนี้จะให้เป็น 983 และก็ 853 มาครับ ใบต่อไปครับไปดูแนวทางของ 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวมาจะเป็น 83 แล้วก็ 53 มาครับ ไปดูใบต่อไปนะครับ ใบนี้มีคนถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับ รอบนี้เลยนำมาฝากเช่นเดียวกันนะครับ รอบที่แล้วเข้า 90 นะครับสำหรับรอบของวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ให้ 6 เหนือใต้มานะครับ จะเป็นชี้ขาดก็จะเป็นชี้ขาด 6 ตัวเดียวเลยนะครับ รอบนี้ก็จะมี 60 68 62 และก็ 66 มานะครับ นี่คือแนวทางนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ